กูต้าถามว่ามีเลิฟซีนไหมของมะยมเต็งหนึ่ง
มะยมเต็งหนึ่งมีไหมอ่ะ
อืม
ไม่มี ไม่มี
หวานหวานใสๆครับ
ใช่ คู่นี้จะเปลี่ยนแนวนะครับเป็นแบบว่า เป็นรักสามเศร้าเป็นดราม่ามากกว่า
ใช่ เน้นดราม่านะครับทุกคน แล้วก็แบบคอมเมคอมมี comedy ด้วย มี comedy
ใช่ทุกคนจะได้เห็นพี่โบนัสร้องไห้หนึ่งซีซั่นเต็มนะครับ
แล้วก็ได้เห็นผมบ้าๆบอๆด้วยนะครับผม กูต้าบอกว่ามี
ขอโทษนะครับ
มีเลิฟซีน
เนี่ยคุณต้าเฉลยหมดเลยอย่างเงี้ยมันโอ้โหไม่ต้องลุ้นแล้วเนี่ย
เออกูต้า กูต้าบอกหมดทุกอย่างละกูต้าบทมากลางให้ทุกคน
เนี่ยคุณต้าบอกว่าจะเจอกันที่สามจุดปะคุณต้าเฉลยหมดแล้วเนี่ย
อ่านให้ทุกคนฟังเลยก็ได้นะ บอกไม่ให้ spoil เนี่ย หลังจากเห็น อี พี สิบสอง เพิ่มบทให้มะยมเต็งหนึ่ง โอ้
อู้ผมมาครับคุณต้าผมมาครับ
บทบนเตียงนะที่เพิ่ม อืม
โอ้โห
มาอีกแล้ว แต่เปลี่ยนเป็นในครัวร้อนแรงกว่าเดิม โอ้ my god
เลิฟซีนในครัว
<laughs> ชงเชงชงเชง
เอาตะหลิวตีเลยอย่างเงี้ย
อืมครูต้าบอกว่าบนเตาแก๊สเลย แล้วก็เปิดไฟ
โอ้โห
เปิดเตาแก๊ส แล้วก็
ไม่แล้วแบบ fade ไง fade เป็นแบบเตาไฟอะไรเงี้ยให้มันแบบสลัวสลัวให้เป็นแบบ มองมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยมองไม่ค่อยชัด เออ
อืม
ปกติเขา fade ลงตะเกียงไฟอะไรเงี้ยลงข้างโต๊ะข้างเตียง
เออก็คง
อันนี้ก็ fade ลงข้างเตาแก๊สอะไรเงี้ย
น่าจะร้อนแรงจริงนะครับทุกคน เพราะว่าเปิดเตาแก๊สแล้วก็เลิฟซีน